โอ้
นี่ข้างล่างดูข้างล่างผมใส่เลยว่า ว้าว
อะไรคะเอวา เอวาทำอะไรเนี่ย
ทำแกมาจัดใจจนกันป๊าป๊าอยู่นี่
เอาที่มาเคาะ
อุ้ยว่าตักแตงโมเหรอลูก วันนี้จะทำน้ำแตงโมปั่นกันเหรอจ๊ะ เอาเลยตักเลยลูก ว้าว
ว้าว
มาเป็นก้อนเลยวู้
ป๊าป๊ามากินแตงโมเร็ว
โอ้ยจัดไปค่ะไหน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 ชิมหน่อยสิวันนี้แตงโมรสชาติดีไหมเนาะ
มากินแตงโมแล้วป๊าป๊ามากินแตงโมแล้ว
ว้าวทำแตงโมให้ป๊าป๊ากินเหรอคะ
ป๊ากิน
ว้าให้ป๊ากินอันไหนลูก
ป๊ากินอันเนี้ย
ได้ ฉันจะชิมนะคะ อือ
เป็นไงหวานไหม
อร่อยมากค่ะ
หวานมากค่ะโอ้ยเอวาตักให้กินด้วยอร่อยเข้าไปใหญ่เลย
เยี่ยม อืมเก่งมากเก่งมากนะครับเก่งมาก นี่
อืม
เป็นแม่ค้าขายแตงโมได้แล้วอ่ะ
อันนี้ใหญ่อันนี้เล็ก
โอเค
ก็ใส่มายังกินหน่อย
อ่าลองชิมหน่อยเป็นไงบ้าง
ได้เหรอ
อร่อย เอาอีกไหมเอาอีกไหม
โอเค
เอาไหมเอาอีกไหม
เอวาตักไปนะลูกป๊าป๊าประกอบ
อันนี้
อ๋อ
ไอเครื่องปั่นให้คุณแม่หน่อย
ได้ค่ะแต่ว่าครั้งนี้
อ่า ได้เครื่องปั่นมาปั่นแตงโมกินกัน อุ้ย กระเด้ง ว้าวน่ากินจังเลย
เม็ด
โอ้เม็ดเดี๋ยวเอาออกได้ลูก เม็ดเดี๋ยวเราเอาออกกันนะเดี๋ยวเราตักเป็นก้อนๆรอไว้เลยนะ
ป๊าป๊าจะแล้ว
เสร็จแล้วลูก
เนี่ย
โอเค
ตักเยอะๆเลยเอาเต็มจานเลยนะ
ไม่แค่นี้เหรอ
ใช่ค่ะ
จะจะไม่ได้ใจเลย
โอ้กระเด็นไปจัดจานเลย
อันนี้คุณแม่ช่วยว่ะ
ดูอยู่ลูก
อุ้ย
เป็นไงคะ
อุ้ย นี่ไม่มีเม็ดเลย
ไม่มีเม็ดเลยนะไม่มีเม็ดเลยนะคะ
โอ้ ไม่มีเม็ดเลย
ป๊าป๊าลองชิมดูที่มือเอวา
งำ
อื มอร่อยมากคุณแม่อร่อยมากค่ะ
อืม โอ้อร่อยมากค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้โน ทำอะไรคะเนี่ย โอ้ทำอะไรคะเนี่ย
กินน้ำเจมือ
โอ้โหกินน้ำแตงโมจาก แตงโมอย่างนี้เลยเหรอคะ อืมอ่ะเอวาทำแตงโมรอเครื่องปั่นเลยลูก
แม่กิน
Okay.
ให้แม่กินด้วยเหรอ อ่า อืม อืม อร่อยนะ อุ้ย อะไรเนี่ย อันนั้นไม่เอาลูก อันนั้นตกแล้วนู่นหนู ตกพื้นแล้วลูก โอ้ ตักแล้วกินเลยอ่ะ
Yummy.
อืม
อืม อร่อยมากค่ะ ใช่ไหมวะเนาะ
โอ้โหโอ้โห มีความสุข มีความสุข เด็กมีความสุข
อร่อยมากอร่อยมาก เยอะ
ป๊าป๊ากำลังประกอบเครื่องปั่นให้เรา ว้าว เราจะมีเครื่องปั่นแตงโมแล้วนะ เราแซ่แน่กินอันสวยแล้วด้วยนะโอ
ต้องกินอันสวยสิ้
ไม่ไม่ตักแล้วเหรอลูก หืมอือหืออือหือ ไม่
แม่กินสวย
โอ้กินสวยอ่ะ อืมหอมหอม
อันนี้สวยอะไรที่สวย
อื
อืมเยี่ยม
ม
ไม่ใช่ใหญ่เยอะที่ทาง
อือหืออือหือ
Yummy.
ไม่ต้องปั่นแล้วค่ะหมด คุณป้ากำลังประกอบอย่างขมักเขม้น เอวาก็ตักแตงโมอย่างขมักเขม้น มันอันน้อยเหลือเกินล่ะลูกเอ้ย ชุบ ชุบ ชุบว้าวโอ้มีเล็มมีเล็ม มีเม็ดหรือเปล่า ถ้ามีเม็ดขายออกมานะลูก ตักไปกินไป ตักอีกไหมไม่ตักแม่ตักให้เอาไหม
แม่จ๋า
อ่าคุณแม่ตักให้นะ
แม่เก๋ว่าไก่เอง
อ่ะ เปลี่ยนใจเปลี่ยนใจ เนี่ยตักเข้าไปในนี้เลย ตักเข้าไปในแตงโมเลย yes อย่างนั้นแหละค่ะ เอา <laughs> ไม่ได้ใส่จานใส่ปาก ไปไหน เบื่อแล้วแม่ตักนะ
แม่
เอาแล้วเมื่อไหร่มันจะเสร็จล่ะลูกเดี๋ยวเราต้องเอาไปแช่ตู้เย็นกันอีกนะ เอาไปแช่ห้องฟรีซกันอีกนะ เอาไปแช่ห้องฟรีซห้องฟรีซ
อันน้ำส้มต่อไหม
อืมตักแตงโมให้เสร็จก่อนนะคะ ตักตักแตงโมกัน
อ่าคุณแม่ช่วย
เข้าปากอีกแล้วไม่เข้าจานเลย เข้าปากอีกแล้วไม่เข้าจานเลย
น่ารัก
โอ้ตักแตงโมกล้ามขึ้นแล้วลูก ตักแตงโมกล้ามขึ้นเงี้ยวอ่ะ โอ้ยทับใจ ไม่ตักแล้วแม่ตักนะลูก
Okay.
ยังก็
อืมงั้นแม่ตัก อันนี้นะ
หมดก่อน ไม่ให้หมด
เดี๋ยวจับแตงโมให้คุณแม่หน่อยสิคะ โอเค โอ้มันหมุนมันหมุนเอวาจับให้หน่อยจับสองมือได้ไหมอะ มันหมุนติ้วติ้วเลยนะ เนี่ย โอ้เนี่ยมันหมุนติ้วติ้วอีกแล้วอะ จับให้หน่อยค่ะ จับแตงโมให้นะแตงโมดิ้นแตงโมดิ้น
อ้าวใส่เอวา
จับให้หน่อยอ้าวแตงโมหมุนติ้วติ้ว แตงโมหมุนติ้วติ้วแล้ว เออจับให้คุณแม่หน่อยสิคะ หมุนหล่นเขียงมาเลย แตงโมหมุนหล่นเขียงแล้วลูก หมุนหล่นเขียงแตงโมมันหมุนหล่นเขียงแล้วครับ
เยอะ
หล่นเขียงแล้ว
ไม่有钱。
หล่นเขียงเงี้ยว ว้าวได้หลายก้อนแล้วนะ
อ้าว
ว้าว กินก็ได้ เดี๋ยวแม่ก็จะไปเข้าห้องฟรีซให้มันเป็นน้ำแข็งแล้วก็จะมาปั่นกันดีไหมลูก
ดี
ดีเนาะ จะได้มีน้ำแตงโมกินกันนี่
เอ้ย
ช่วยคุณป้าหน่อย เดี๋ยวนี้จะให้แม่หั่นเอวาเลยไหมเนี่ยไปอยู่บนเขียงเรียบร้อยแล้วเนี่ยแม่หั่นหนูได้เลยไหมลูก
Nope.
หืมหั่นเอวาเลยได้ไหมอ้ายนั่งทับแตงโมคุณแม่แล้วลูกเอ้ย อืมช่วยคุณแม่จับหน่อยเด็กดีเอาไปไหน เอาไปไหน แตงโมคุณแม่จะเอาแตงโมคุณแม่ไปไหน ให้ช่วยจับไม่ได้ขโมย ไอเด็กคนนี้
ไม่ได้เอวาเนี่ยเสร็จช้าต้องได้เอวาช่วยเนี่ยเสร็จไวนะเอวาเนาะ
ไว้ตรงไหนอ่ะ เอาไปไหนลูก เอามานี่ โอ้ย ออกไปจากเขียงเลย เด็กคนเนี้ยเดี๋ยวหั่นเป็นหมูหันเลย เอาที่ตักจิ้มเลย ไปเลยเนี่ย ว้าว คุณฟ้าประกอบให้เสร็จเร็วค่ะ เครื่องปั่น ผลผลไม้ของเรา
แน่
ว้าวว้าว
มากดเริ่มกดตื้อหนึ่งก็หมุน
อ๋อ กดตืดหมุนตืด
นี่
โอเค
ป๊าป๊าจะเจ
เดี๋ยวว่าจะปั่นง่าย
ป๊าป๊าจะเจมือ
ได้
เอาไปล้างก่อนนะคะ
ป้าไปล้างก่อน
เอาไปล้างก่อนนะคะ
ป๊าป๊าป๊าไปไหน
มามาเดี๋ยวป้าไปล้างเอง
ป๊าป๊าอุ้มป๊าป๊าขี่ช่วยกัน
อ่า อาจจะช่วยกัน
นี่ได้แตงโมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเม็ดออกนะ แล้วเอาไปแช่ฟิตให้มันแข็งเอามาปั่นกันนะคะ เหรอลูก
วิ่ง
อุ้ย
ระวังระวังระวังใบมีดระวังใบมีด
ระวังใบมีดนะคะ
ระวังใบเท้าใบมีดเกี้ย
ป๊าป๊าช่วย
ไม่ได้นะลูก ของมีคม เด็กเล่นไม่ได้นะคะ ให้คุณ
มาให้คุณป้าทำ
ป๊าดูแลสิ
อ่ะ
ป๊า
อ่าต่อไปเอวาเอาแตงโมมาใส่ลูก
แตงโมไปใส่ครับผม อืม
เทเลยแตงโมเทเลย
อันนี้
อ่าอันนี้ช้อนนี่ ช้อนอยู่นี่ค่ะ ค่อยๆเขี่ยแตงโมลงไปนะคะ
อ่ะได้
โอ้ย ไม่ต้องเลยเหรอลูก
เอาอีกจานไหม
เอาอีกแล้ว
อ่ะอีกจานแล้วทำไมเสื้อขาวนี่ไปทำอะไรมา
จานอยู่ไหน
ระหว่างรอแตงโมแข็งกันลูก เสื้อขาวเลย
เทไปเลยลูก เยี่ยมมากโอเค ต่อไปเราก็จะมาปิดฝานะครับคือ เดี๋ยวฝาเสร็จพักให้ก่อนนะคะ
ตัวนี้
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเออหยบมาทางนี้หยบมาทางนี้เออหยบมาทางนี้หยบมาทางนี้หยบมาทางนี้
อ่าเดี๋ยวกดตรงนี้ อ่ะโอเค
นะคะ รอ
เขียนไม่ใช่
ปั่นต้องอย่างนี้เลย อ่ะโอเค
อ่า
เดี๋ยวกด
โอ้
นี่ข้างล่างดูข้างล่างใส่เลยว่า ว้าว
ว้าว โหดีนะแลดีเนาะ
แรงด้วยแรงด้วยแรงด้วยว้าว ขอยังดูสิขอยังขอยัง
เรียกว่าปั่นง่ายด้วย
อุ้ย
เปิดฝามาเป็นไงว้าวเป็นน้ำแตงโมปั่นแล้วครับ
ว้า ว
ต่อไปเอาไอ้มาใส่ค่ะจานแก้วแก้ว
แก้ว นี่นี่แก้วอยู่นี่ค่ะ
แก้วมาแก้วมา
อุ้ย
โอ้วางวางนี้วางอันนี้อันนี้เดี๋ยวเป็นอันหยิบให้นะคะนะ
นี่ค่ะอาช้อนค่อยๆตักก็ได้ หรือจะเทก็ได้
Okay.
ว้าวอยากกินจังเลย
ลองชิมดิลองชิมชิมชิมก่อนดิ เอาเอาตักช้อนชิมก่อนลองชิมก่อนเอ้ยเอาลองชิมสิ
อืม
เป็นไงเป็นไงยกนิ้วไหมยกนิ้วไหม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเลยอ่ะเยี่ยมเลยเทไหมมาเทให้เลยกินไหม
ปาเช
อร่อยท่าทางจะชอบ
ว้าวสมูทตี้ซะด้วยอ่ะ
สมูทตี้เลยโอ้มีเม็ดเหรอไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีเม็ดเลย
โอเค
โอเค
พอแล้วเต็มแก้วแล้ว
อร่อยไหมคะ
ใส่แก้วกินได้
ว้าวแตงโมหนูเอวามาแล้วจ้า
ว้า ว ไหนป้าชิมซิเป็นไงบ้าง
เว้ยคุณเล่นะชิมจากโถ
ป๊าอย่าเพิ่ง ป๊าป๊าผ่าน
เป็นไง
ฮะปันอีกเหรอ
อันนี้จ้ะ
อ่ะปัน อ่า
คุณแม่ขอชิมมั่งสิคะน้ำแตงโม
เทเทใส่แก้วใส่
คุณแม่ขอชิมหน่อยสิ
ใส่แข็งหน่อยนึงได้นะจริงแล้วให้มันเย็นเย็น
อืมอือหือ
จิซี่จะทำน้ำแตงโมปั่นเลยอ่ะเนี่ย
อือหือ
เดี๋ยวใส่น้ำนี่เลยแล้วเทน้ำนี่ใส่ลงไป เทนี่ใส่ลงไป
แตงโมปั่นแตงโมปั่น แบบนี้แหละต้องใส่น้ำแข็งหรอก
ได้
ไอ้หยอยเดี๋ยวจะเอาน้ำแข็งมาแม่จะไปกดให้
แต่
ได้ นะชอบเด็กชอบเด็กชอบ นี่
น้ำแข็งไหมแม่จะไปกดให้
ไอ้เย็นๆอ่ะเรากด
ว่าได้โจทย์
น้ำแข็งหน่อยนึงก็ได้
อ๋อ
ว้า
น้ำแข็งหน่อยหน่อย
ว ได้ค่ะ
Okay.
น้ำแข็งมาแล้ว นี่จ้ะ
อ่ะเทน้ำแข็งใส่นิดนึงนี่เทน้ำแข็งใส่นิดนึงปิดฝานะคะเหมือนเดิม
อืม
อ่ะอันนี้ใส่เหมือนเดิม อ่ะโอเค
งั้นเหรอ โอ้ ว่าจะตกมันตก
เอาน้ำแข็ง
ต้องให้ละให้น้ำแข็งละเอียดเลยลูก
อ่าอ่ะกดกดเลย
ป๊าจุด
กดได้ไม่เป็นไรหรอก แล้วคือว่าตาม
บอสได้ยัง อ่า ยกน้ำออกมานะคะแล้วก็เปิดฝายกฝาออกมา โอเค อ่าต่อไป
ไอ้ป๊าป๊าอย่าเอาน้ำแข็ง
นี่
นี่ตักช้อนตักสิ
ช้อนตักค่ะ
อันนี้คือมา ชิมสิ
ป๊าป๊าป๊าอย่านั้น
นี่ไงน้ำแข็งอยู่ในนี้ อ่าลองชิมสิลองชิมสิลองชิมสิ
อันนี้น้ำแข็งอยู่ไหน
อยู่ในนี้ไง
น้ำแข็งละเอียดแล้วลูก
ไม่มี
เป็นน้ำส้มไปเป็นน้ำแตงโมปั่นเลย
น้ำแข็งก้อนขนาดนั้นได้
อืมโอ้พอมีน้ำแข็งมันก็ซอฟต์ลงมา
อ่ามันจะนี่อร่อยขึ้น
อืม โอเค เอวาลินใส่แก้วให้คุณแม่หน่อย
แก้วไหม
อี
อ่ะใส่แก้วนะคะเทใส่แก้วนะ
อ่ะ ใส่แก้ว
โอเคไหม
เอาอี
และ
อะไรอีก
เอาอี
อ่ะปั่นอีกเหรอ
เอาอี
แล้วปั่นน้ำส้มไหม เรากินน้ำแตงโมกันก่อน
กินน้ำดิ
อ่ะให้แม่หนึ่งแก้วแก้วเอวาอยู่ไหน
แก้วเอวาอยู่ไหนคุณแม่หยิบแก้วเอวามาสิ
โอเค แก้วเอวาอยู่ไหนลูก
ขอให้คุณแม่ด้วยนะลูก
โอ้ วางไว้สูงจังอึ๊บ ไปค่ะเอาแก้วไปกินน้ำแตงโม
อ่ามาเอวาเอวาเทเองไหม
โอ
พอแล้วค้รับพอแล้วว้าว
โอเค
ผมดื่มได้
ว้าว ว้าชนนาย
อืม
ตุ้งตุ้ง
ชนกันหน่อย
อืม
อืมอร่อยมากเนาะอร่อยมากเนาะ อร่อยมาก
อร่อยไหมคะทำน้ำแตงโมกินเอง
ใช่เหรอ
วันนี้เอวาทำน้ำแตงโมปั่นกินเองเลยนะคะ
อืมอืม
อืม
ไม่มีน้ำแข็งช่วย
มีน้ำแข็งด้วยบอกแล้วว่ามีน้ำแข็งด้วย
ทำมัน
น้ำแข็ง
เห็นไหมเอวาได้กินน้ำแข็งแล้วใช่ไหม หากชื่นชอบคลิปวิดีโอของเอวา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง AvaKidsChannel เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอวาน้อยกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะคะ วันนี้เอวาน้อยขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะ สวัสดีค่ะ